เคนะเพื่อนๆอยู่กับผมเลยก็คือ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆหาดาบนะครับผมอ่า นี่นะผมดาบที่อยู่ข้างหลังเลยไอ้ดาบที่ผมมีก็คือดาบหุ่นยนต์นะนะ ผมก็ลงไม่กี่รอบก็ได้เลยนะผมไป เราก็ไปดูสถานที่หาหาดาบสถานที่แรกกันก่อนเลยนะครับผมสถานที่แรกที่เพื่อนๆจะสามารถรับดาบได้เนี่ย นะครับ ก็ ให้ไปจุดนี้เลย นะครับ ตามผมมาเลยเพื่อนๆ ปึ๊บ อ่าสำหรับโอ้โหมันบั๊กเนี่ยพอมันแก้บั๊กพอเขาแก้บั๊กอะไรสักอย่างมันก็มีบั๊กใหม่ขึ้นมาเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆเลย สุดยอดเลยเกมตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรเยอะ แต่ก็ยังมีทำบ้างแหละนะครับจนกว่าเกมจะดีขึ้นนะนะจนกว่าระบบจะลงตัวนะผม อ่านะ ก็โอ้โหลืมพูดเลย นี่นะผมเพื่อนๆก็ให้บินมาทางหอคอยก็ได้นะ มันจะมีภูเขาหลังหลังหอนาฬิกาอยู่นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็สะพานตรงนั้นอะข้ามมานะครับ เพื่อนๆก็จะเจอกับปราสาทปราสาทอัศวินมาดะนะครับผมอัศวินมาดะ เฮ้ยมันทำไมมันเป็นญี่ปุ่นนะ เออนะครับผมนี่นี่ก็จะเป็นดาบแรกๆที่สามารถที่เพื่อนๆสามารถเอาได้นะครับผม ดาบนี้ก็จะใช้ประมาณร้อยกว่าเลเวลนะผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยเลเวลนะเพราะว่าลืมไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็นานมากแล้ว นี่ก็รีมูฟดาบนะครับผม ดาบอันนี้ดาบที่สองดาบที่หนึ่งไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยเออนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นดาบที่ดาบที่สี่ดาบที่ห้าเอาดาบสามไปไหนคือหนึ่งสองสามเนี่ยแต่แบบแต่ผมมันขึ้นแค่สองเนาะโอเคเพื่อนๆก็ประมาณนั้นอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น นะครับผมนี่ก็ดาบสี่ดาบห้านะครับ ก็ให้เพื่อนๆกด E อ่าเราใช้ดาบยังไงนะเพื่อนๆมันจะมีกด M นะขึ้นมานะครับผมแล้วกดที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็กดที่ Sword Back นะครับผมอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมกลับร่างแป๊บ โอ้โหแล้ว music ก็มาเลยครับนี่ Sword Back นะครับ เพื่อนๆมันอาจจะตอนนี้มันอาจจะยังยังบักๆอยู่นะเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ให้กด Sword Back นะครับผมมันดาบดาบเพื่อนๆที่ดาบที่เพื่อนๆกด E ไปแล้วมันแล้วมันไม่ขึ้นตอนแรกมันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างหลังแล้วนะฮะ ก็คือเปิดเปิดเปิดเอาไว้นะครับเปิดปูดอะไรวะ นี่นะเปิดเอาไว้มันก็จะอยู่ข้างหลังแบบนี้เลยเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นค้อนโนเกียนะครับ หนึ่งราคาหนึ่งล้านเลเวลหกร้อย ก็ไม่ได้ดีแล้วผมไม่แนะนำเลยนะมันไม่ได้ damage แรงนะครับผมผมคิดว่ามันน่าจะ damage สักพันหนึ่งอะผมจะผมน่าจะว่าจะคุ้มอยู่ เอออันนั้นอันนั้นมันก็โกงนะครับโกงจัดเลยแหละดูทรงละ ไปสถานที่ต่อไปในการเอาดาบนะครับผม แล้วก็แปลงร่างกันเลยโอ้ยแปลงร่างทุกครั้ง music ก็ขึ้นทุกครั้งเลยเนาะ นะครับผม <coughs> ไออีกแล้ว เออสถานที่ต่อไปก็จะเป็น ข้างบนเลยนะเพื่อนๆเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆไป แล้วก็ไปดูกันเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาที่โลกให้หมดก่อนดีกว่า เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนอ่านี่เอาใกล้ๆก่อนเลยนะผม จากถัดจากปราสาทก็จะเป็นวัดนี่ครับผมวัดใส วัดใส ไม่ใช่ละนี่นะผมก็ให้เพื่อนๆบินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วจะเร็วไปไหนล่ะเพื่อนนี่ อันนี้ก็จะเป็นดาบเอสคารอนนะผม กลับล่างแป๊บ โอ้โหแล้วแบบโอ้ยเอาอีกแกโอ้ my god เกลียดจริงๆนะผมนี่อันนี้ก็จะเป็นดาบเอสคารอนนะเพื่อนๆอ่าดาบนี้หายังไงนะผมดาบนี้นะหาได้จากดันพันห้านะผมดันดากอนนะ เอ่อโอกาส drop ของดาบเอสคารอนเนี่ยดาบทางทางขวาผมนะครับผมหรือหรือทางขวาผมนี่แหละ เนี่ยสีเงินนะครับผมก็จะมีโอกาส drop อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนดาบทางซ้ายนะผมจะเป็นดาบ Dark เอสคารอนจะมีโอกาส drop อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆแต่ไม่รู้เลย rate drop ปัจจุบันนี่เป็นยังไงแล้วนะผมแต่ rate drop ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ นี่นะผมสองดาบที่โคตรเท่นะ เออสองดาบเนี้ยโคตรเท่ นะผม ก็ผมก็ยังไม่มีเลยนะตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เขาอัปเดตมาผมยังไม่เคยได้สักเล่มเลยนะผม ดวงดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าผมได้ดาบหุ่นยนต์มาแล้วไปแล้วก็ไปดูไอ้นี่กันต่อไปกันเลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเออที่เขาเรียกว่าดาบใหม่ ที่นี่ดาบใหม่นะครับผมไป ก็ให้เพื่อนๆแปลงร่างเป็นตัวบินนะผมไปที่ดาวดันดันดันพันสองเลยนะเพื่อนๆปึ๊บก็กดแปลงร่างไปโอ้โหเพลงเพลง โอ้ my god ไปเดี๋ยวพวกผมไปเป็นแปลงร่างเป็น Ultimate Jet Ray เออแล้วที่ดันดันพันดันพันห้าหรือพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมที่ที่ดาบดาบเอสคารอนก็จะเป็นอยู่ตรงนี้เลยนะแต่ทะเลทรายนะครับผมอ่า ใช้เลเวลเกือบตันนะครับในการมาลง นะครับผมก็ลงไม่ยากนะครับ มีวิธีลงเยอะนะครับแต่แนะนำให้ใช้ โฟร์อาร์ม โฟร์อาร์ม เกียนจริงนะครับผม ไปแล้วก็บินไปเลยนะครับ ไอ้ตรงจุดดาบดันพันสองเนี่ยมันก็จะมีสามดาบนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมได้มาสองแล้วมันยังเหลือดาบสุดท้ายถ้าผมสีดาบสีฟ้าที่ผมยังไม่ได้นะ ก็คือมันก็ มันก็มันก็โกงนะครับแต่แค่มันไม่กลายร่างเป็นหุ่นยนต์แต่ผมชอบไอ้นี่มากกว่า ผมชอบตอนที่มันกลายร่างเป็นหุ่นยนต์อ่ะมันเฟี้ยวกว่าเยอะเลยนะผม ปึ๊บไป นี่นะผม ถามดาบนี้เลยนะโอ้ เอาอีกแค่ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแปลงร่างไปแปลงร่างมาไม่ได้เลย แล้วพอปิดเสียงนาฬิกาเสียงนาฬิกาหายไปด้วยเนี่ยดูดิเพื่อนๆดูนี่ครับนะเสียงนาฬิกาหายโอ้โหสุดยอดไปเลยเกม ระบบตอนนี้ยังยังเน่ามากนะเพื่อนๆต้องรอ dev อัปเดตซึ่ง dev เขาก็ประกาศในในดิสนะครับผมว่าจะไม่มีเวลามา ทำอัปเดตอัปเดตเกมนั่นก็แปลว่าอาจจะต้องไปรอยาวๆเลยนะผมวันที่หกที่เจ็ดที่เขาบอกว่าจะเริ่มมีการเคลื่อนไหวนะครับของเกมณตอนนั้นนะ โอ้โหรอกันไปอีกสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์เลยนะเพื่อน อัปเดตไม่บิดก็จริงครับผมแต่บั๊กเยอะบั๊กเยอะกว่านะครับ ต้องมาแก้กันแล้วนะผมว่า อาดาบนี้ก็จะเป็นดาบที่สิบสองนะผม ก็จะเป็นดาบที่ผมใช้อยู่เลยนะผมนี่ดาบนี้เลยอยู่ข้างหลังเลยโอกาส drop ก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆแต่เหมือนเพื่อนๆแบบบางคนถ้าก็บอกว่ามัน drop ยากมากเลยฟาร์มมาตั้งนานยังไม่ drop เลยแต่ผม drop แต่ผมฟาร์มเอาจริงไม่ถึงสิบห้ารอบนะครับ มันก็ drop แล้วนะเออโอ้โหก็ขิงมาเลยในหนึ่งขิงไปเลยหนึ่ง นี่ก็เป็นดาบสิบสามนะเพื่อนๆปุ๊บ นี่ นี่พออยู่ข้างหลังก็หูยเฮ้ยโคตรเท่ดูเพื่อนๆดู เท่จัดไอ้ดาบนี้อยู่ข้างหลังโคตรเท่อะเอ้ย พี่จะเท่ไปไหนอ่ะ นี่ครับผมเป็นดาบที่แบบว่าเหมือนขาแมงมุมนะ เท่จัดอ่าแต่อันนี้ผมยังไม่มีนี่นะครับผมอันสุดท้ายสีฟ้า เห็นเพื่อนๆบอกว่ามัน damage แรงสุดเพราะว่ามันมันลำดับดาบมันอยู่ที่ลำดับที่สิบสี่นะผมลำดับสูงสุด นะครับแต่ว่านี่เท่สุดนะครับผมไปคลิปนี้เป็นมาท่านเดือดจ้ะนะผมก็มาลงบันดันนี้ได้เลยนะผมโอกาส drop ก็ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามัน drop เท่าไหร่แต่ก็น่าจะน้อยนะครับ ลงนั้นนี้ไปเรื่อยๆแหละเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็จะ drop เองนะครับผมสักไม่อันไหนก็อันนึงอ่ะคลิปนี้ก็เป็นแบบนี้เลยจ้ะไปแล้วจ้า